อ้าว เป็นยังไงคุณ รุ่งโรจน์ เป็นยังไงตอนนี้ นี่อาตมาสมณะโพธิรักษ์นะ กำลังพูด นะ ได้ยินดีไหม เนี่ยนะเราก็ศึกษาธรรมะกันมา ก็รู้แล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ก็ทำความเข้าใจความจริงตามความเป็นจริง ตัวเราขณะนี้กำลังอยู่ในสภาวะอย่างไร มันก็ย่อมเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราก็พิจารณาตามความเป็นจริงนั้น เรียนมาหมดแล้วในจิตที่เรา ถ้าเราเป็นอรหันต์ เราจะไม่เกิดอีก เราก็ทำความไม่เกิดในจิตก่อนตายก็ทำโดยปรินิพพานสาม หรือนิพพานสาม สุญญตนิพพาน อนิมิตนิพพานอัปปนิหิตนิพพาน เราก็ ตายแล้วก็ สลายเป็นดินน้ำไฟลมไป เป็นปรินิพพาน ปรินิพพานเป็นปริโยสานไป แต่ถ้าเราจะยังจะตั้งจิต จะมีปณิหิตะ ตั้งจิตที่จะเกิดอีกเราจะบำเพ็ญต่ออีก เรายังเห็นว่าเราควรจะต้องบำเพ็ญต่อเราก็ตั้งจิตของเรามีนิมิตว่าเราจะเกิด สร้างนิมิตว่าเราจะต้องอยู่ ในกาละจะต้องเกิดมาเพื่อที่จะบำเพ็ญต่อเราก็ตั้งไม่มีปัญหาอะไรเราก็ยังไม่สูญไป เราก็ยังเกิดมาอีกตาม วิบากของเราบารมีของเรา มันก็จะเจริญพัฒนาขึ้นไปตามภูมิอาตมาเชื่อมั่นว่าคุณ ตลอดชีวิตตอน มาพบศาสนาแล้วมาพบ พุทธโลกุตระแล้ว เราก็ได้บำเพ็ญใช้เวลาก็หลายปีดีดักอยู่นะ กว่าจะมาถึงวันนี้หลายเป็น10 ปีหลายสิบปีอยู่ มันก็มีกรรมวิบากมีพลวปัจจัย เจริญพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นก็หวังได้อยู่ว่านี่ไม่ได้พยากรณ์นะอาตมาพูดตาม ที่รู้กันจริงเห็นกันจริง สัมผัสกันมาเกี่ยวข้องกันมานะไม่ได้พูด โดยเพ้อเพ้อ ฝันๆอะไรไป นะเพราะงั้นก็ ไม่มีปัญหาหรอกหวังได้ว่าเราจะเกิดอีกเราก็เจริญขึ้นมาหรือแม้คุณ เป็นอรหันต์แล้วคุณ สามารถจบปรินิพพาน นิพพานเป็นนิพพานสาม เป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ตามเจตนาก็ทำเอา อย่างนี้เป็นต้น นะ ก็คิดว่า เราก็คงจะ มี ความสามารถจริง เป็นไปได้จริงตามที่เราได้รู้ได้เรียนได้ฝึกฝนมา อ้าวก็ทำเอาตามที่เห็นสมควรเป็นสิทธิของตนเองส่วนตัว อ้าวเจริญเจริญธรรม